โอ้ยหลุดออกแล้ว ปลายังล่ะ
ยกตาโอด
ข้าตะเนี่ยเบิ่งคือบ้าวดากแน่อยู่
โดนวูดผ่านหนา
ไปยังไปยังไอ้ไปยัง
เอาอะไรตัก สิบ่หมานสวงคำเนี่ยบ่พี่น้องครับ
เดี๋ยวครับผมผมผมพี่น้องพี่น้อง้
โอ ปากกาพี่น้องครับปากกาครับ
อ่าปลาขาวครับ
ปากกาปลาขาว
บ่าวบอยไป ปล่อยลงสระคู่หนึงเลยครับผม เมื่อเช้านี้ครับ
ตัวหน่อยมันเฮาก็ไปปล่อยสาพี่น้องใหญ่เร็วครับ เฮามีห้ำมีหัวอาหารเอาให้ กะเอาให้เสริมมันไปละใหญ่เร็วพี่น้อง ใหญ่ละปิ้งแซ่บครับปากกาครับ
ปากกาครับ
บ่าวบอยได้ปากกาครับ
ขึ้นไปบ่ล่ะ
ตัวใหญ่เลยครับ
ขึ้นไปบ่
มาลุ้นเบิ่งนำกันครับพี่น้องครับ เนี่ย บาดใดบาดบ่พี่น้อง ลมดีดีอากาศเย็นครับ
คำคำ
แสงตะวัน กำลังคลอยแสงแดดอ่อนๆนะครับบ่ฮ้อนแห้งนะครับ
ค่ำๆจากน้อยยังถือดีครับผมพี่น้องครับ เห็นตาตาพี่น้องเอ้ยแดดครับ แดดซอง
ลุ้นน้ำบ่าวบอยอีกครับ พี่น้องกดไลค์กดแชร์กะขอบบุญขอบคุณเด้อครับ ให้พี่น้องสุขภาพแข็งแรงนะครับฮักแพงพี่น้องเบิดสุขุสุขคนครับ มาลุ้นกันอีกครับ ได้บ่ได้บ่ น่า บาทละตัวละใดปลาขาวครับ
ตัวนึงครับผม
ลุ้นกันครับพี่น้องผม
ไปทอด ไปทอดมือโตนี่ แซ่บอีหลีครับผมกินมาแล้วครับผมพี่น้อง นะครับ ทอดกรอบเลยครับผม ทอดกรอบๆยำมือโตครับ เหี้ย
ออกซ้ำ
มาถึงขาดครับผมพี่น้อง
น้องบ่าวบอย ได้บ่ได้บ่ เออเออ
โอ
โอ้ปลากระสูดพี่น้องปลากระสูดครับ
้ สูตรครับผม
อ่า สูดปลาสูดปลาสูดครับ
น้ำไหลอยู่ฝั่งนู้นครับผม
ปลาสูดครับปลาสูด มาบอยเด็กปลาสูดครับ
ครับผม
ปลาสูด
ซ้ำนี่แหละครับผมบ่าวบอยไปลงสาครับ เมื่อเช้านี้ครับ โอ้ยเหี้ย ลงสาแล้ว
จับโอ่งหลายรุดมือสับ คืออีกแล้วครับพี่น้อง ได้หลายกว่าเก่า เป็นจับโอ่งหลาย พอได้ซ้ำ
โอ้จ้ะ
มันจะแตกซ้ำ
ไม่ได้แดกปอดเลยวะ
ภาษาอีสานว่าประเดี๋ยวจะแตกแดกปอดซ้ำ โอ้นวหัวมวนกันเลยพี่น้องนะครับ จริงจังกับชีวิตหลายครับมันบ่บ่ดีครับ
ตัวเดียวมัน
บอกนัวหัวมวนภาษาอีสานบ้านเฮา
ตัวเดียวมันหลุด ตัวเดียวมันหลุดไปกับสร้างมันครับผมพี่น้องบุซีเรียส
ภาษา ภาษาอีสานมาละคำบ่ได้จะแตกแดกปอด เห็นสะโพกหลายรุดมือซ้ำ บ่ได้สะโพกหลายรุดมือซ้ำติ๊งยังติ๊งติ๊ง
ประสูตร
พระสูตร
มือได้
อืม
สเปค
มันว่าช่าง
งานเดโซ่
เลยไม่ได้สแตกแดกปอดเลย
โซ่พี่น้อง แบบโซ่พี่น้องแบบให้พี่น้องเบิ่งซื้อๆว่า
ไอ้เบิ้งเป็นตัวอย่างมาคันจับมานี่
เออสาธุ
อ๋อให้พี่น้องเบิ่งซื่อว่าตัวอย่างปลากระสูดมันแบบใด
สาธิต
เอามาลุ้นน้ำบาบอยอีกครับเริ่มลุ้นมาอีกแล้วครับ
พี่น้อง
อุ้ยปลายังน่ะ อุ้ยปลาเสียทงตัวละกิโลพี่น้องครับ <laughs> ผู้ใด อันเจียนยกสะดุ้งครับได้ปลาเสียบธงอันตัวละกิโลบอกให้เด้อครับ อันโทรมาบอกแน่นะครับ ส่วนบ่าวบอยบ่เคยเห็นบ่เคยได้จักเทียยกสะดุ้งมาตั้งแต่เป็นบ่าวซ้ำน้อยจนสิเฒ่าแล้วบ่เคยพ้อปลาเสียบธง ตัวละกิโลจักเทียพ้อแต่ซ้ำปมือกับด้ามปากกานี่แหละครับ
ตัวละกิโล ไม่โจเราเห็นอันอันเป็นจุดเป็นจุดดำๆนี่ป่ะจ๊ะ
อันมันจุดไล่ขางมันซื่อจุดดำนี่คือจุดไล่ขางมัน
อืม อืมนี่เราเห็นอันนี้ป่ะจ๊ะ
หลุดอีกซะ
ไม่ได้ที่เตออยู่แล้วดิ
ตอนนี้เป็นการยกสะดุ้งนะครับยกยอ ถือกอีกแล้วครับพี่น้องถือกอีกแล้ว โอ้ยถือกอีกแล้วพี่น้องเอ้ยหุ่นรุดออก
ปล่อยเข้าไป
ได้ได้จังเอาครับตัวใดบ่ได้ก็แปลว่าเพิ่นบ่ทันถึงข้าวถึงขาวโอ้คุณน้องโจ้ได้อีกแล้วครับคุณ เฮ้ยเช้าให้เช้าหน้าหาอยากหากิน หาปูหาปลากินเนาะ
เอาละครับผมพี่น้องพี่น้องพี่น้อง
อู้ ขาวจุกพูกเลยครับ
ปลาของครับปลาครับของ
มันตัวใหญ่เด้พี่น้องมันเป็นตาสะอ่อนเป็นตาซ่อนเลยครับ
มือเศร้านี่เอาตัวนี้ครับมาใส่ครับมันห่างครับผมพี่น้องมันนี่มันหลอดออกหมดครับบ่เหลือเลยครับผม
มันเป๋เนาะมันก็หลอดออกตามตามัน
ว่าจะได้ไปทอดบ่ได้ทอดจ้อยครับผมก็เลยได้เปลี่ยนเอาอันนี้มานำครับ ไปสร้างหน่อย แต่แงง เก็บปลาครับของ เอาไปทอด
อยากกินซีฟู้ดก็บ่ได้กินเขาดอกพี่น้องเอ้ยบ่มีเงิน มาหากินฟูดกระป๋องนี่ล่ะปลากระป๋องนี่ล่ะ ได้จักเดือนแล้วทองนั่น
ฟ้องศาลนะ
ได้กี่เดือนแล้ว ทุกยากปลานี่พุ่งก็ออกพี่น้องเอ้ยโอ้ได้อีกแล้วครับปลากระไทยหน่อย
นั่นว่าทุกข์ยากครับผมซองใหญ่ๆ
ว่าแต่ทุกยากเนี่ยมึงพุ่งแต่ละคนสวดออกสวดออก เฮ้ย ปลากระไทยงาม
นี่ครับปลากระไทยครับผมบ้าบอยเอารุ่นนี้แล้วครับไปปล่อยสาครับ คู่หนึ่งครับผมพี่น้องปลากระไทยบ้าบอยปล่อยครับเมื่อเช้านี้ครับ ต้องพ่อโตหอดบ้าน ปลามโดดอยู่ข้างเจ้าแม่โจ
ไปเห็นมันโดดนี่เดี๋ยวก็เลยมาทางนี้
นั่นมันมันโดดอยู่ข้างอุ้มอุ้มไม่น้อยน่ะนี่
เป็นปลาหญ้าไหมมันเป็นปลาหญ้าที่ล้มลงไปทางผม
ลงว่านี่ร้าน
สำหรับการตอบคอมเมนต์นะครับหากล่าซาแน่นะครับซาแน่กะขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวียกช่วงงานนะครับ แต่กะสิกลับไปตอบพี่น้องเบิดสุขุสุคนแน่นอนครับ
ฝากเป็นกำลังใจด้วยเด้อครับผมพี่น้อง
ลุ้นน้ำกันอีกครับพี่น้องกินได้บ่
ก็ห่างเสร็จแล้วครับผมพี่น้องมัน มันครับคน งานคืออีกเหรอ ตัวหนึ่ง <laughs> อันนี้พวกน้ำเล็กๆ
อ่า
ไปยังครับปรากฏปรากฏครับ
ปลากดได้ไปนี่ครับปลากดปลากด
กดพี่น้อง
ปลากดบ่าวบอยได้ปลากด ลูกปลากด
ปรากฏว่า
โซ่เนี่ยโซ่เนี่ย
โอ้ตัวทอแขนพี่น้องเอ้ย ปรากฏครับผม ก็เป็นปลากระเงี้ยงครับผมพี่น้อง ลูกปลากดครับ ปลาสลามครับผม
เฟียมาไต่พื้นนิดนะ
มาแล้ว
มานี่แล้วครับมานี่แล้ว
ปลากระไทยครับ ได้สองโจ้ จองปลากระไทยพี่น้องตัวงามงามครับผมพี่น้องครับ นะครับรุ่นนี้แล้วครับบาบอยไปปล่อยสาครับ
ว้าย
โอ้ยหลุดออกแล้ว ไปยังล่ะ
โดด ยกตาโอด
ข้าตะเนี่ยบงคือบ้าวดากแน่อยู่
โดดวูดผ่านหนาไปเลย
ไปยังไปยังไอ้ไปยัง
เอาเดี๋ยวตักไปเอาเดี๋ยวตักกันลูกตักตักอุ้ยตักไป
โอ้ โอ้ประสูติโอ้พี่น้องวู
ตักตักอุ้ยเกือบพอท่าน
้ยพี่น้องเอ้ย
อุ้ยประสูตร
ดีนะมันมาโดด
ตัวบักไงนึงพี่น้อง
ประสูติใหญ่ครับ สามตัวเลยครับผมประสูติครับคุณนะครับ
เออพูดน่ะ โอ้
แคบๆได้
ตัวใหญ่เถอะพี่น้องครับ
ตัดเสียด
ช็อตเด็ดพอดีครับผมพี่น้อง
โอ้
ซูมไกลๆไอ้ซูมไกลๆเอาไกลๆไกลๆไปยังตัวเนี่ยอ่ะ
ว่าแม่นอันปลาไอ้
คลายคลายคลายไปนี่
คุณนะครับ ครับ ปาดมันใหญ่เถอะพี่น้อง
เกือบบ่ท่านครับผมพี่น้องครับ ว่าอีหยังต่ำตึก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 
โอ้ ตกใจเบิดจับดีๆมันสิรุดเลยนะ
โดดไง ลงลาง
เกือบบ่ทันพี่น้องเกือบบ่ทัน
เกือบบ่ทันครับผมพี่น้อง
หลุดมืออีกแล้วล่ะ
จับดีๆจับเหงือกมัน
มีสองตัวครับผมพี่น้องลูกมันมาน้ำกันครับผมพี่น้องปลาสูตรครับ
จับเหงือกมันสักก่อนเด้อตอนนั้นน่ะ มันสิรุดเอาเหงือกมันซ่อนเหงือกมันสักก่อน
มันนึกว่าปลาโด
เอามือจกเหงือกสองข้างนั่นนะเออ
ไอเอาวันนั้นอันอันนั้นออกมา เดี๋ยวมันตายเว้ย
โอ้ยตายกระช่างมันถอน
จับแบบธรรมดาก็ได้ดอก
เอาเอาลงข้างล่างลงข้างล่าง
ว้าย รุ่นพี่น้องครับ
รุ่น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 พี่น้อง
มันตัวใหญ่
ตัวใหญ่แห้งครับ ลาบกินเลยครับผมพี่น้อง นึกว่าเอียงครับผมต่ำบักแห้งนึงครับ เกือบโดดออกเลยครับผม
นั่นเอาเอามาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว
โอ้เด็กเราปลาเป้าก็มีครับสายัน
ปลาปลากระเป๋าเปล่าออกที่น้ำมันสิกัด
กัดสวิงเจ้าได้
เออ ฟองฟองเอามานี่มากันนะ เอาลิ้นเอาลิ้นเลียใส่ปากมันเบิ่งกันนะจูบมันเด้ เออจูบจูบมัน โอ้ปลาปักเป้าครับตาหักเว้อพี่น้อง
นะครับ
สวัสดีค่ะ
ปลากระไทยก็ได้ครับผมพี่น้อง
หนูชื่อปลาปักเป้านะ อย่าทำหนูเลย สงสารหนูนะ หนูมาเข้าสะดุ้งเนี่ย ดูอย่ามาอย่ามาซ่อนหนูนะ หนูกัดคืนนะ งับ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 ไปก่อนนะ ปล่อยลงไปเลย
ตอนแรกผมนึกว่ามันของไอ้โจ
ว่าข่อยงูแล้วมันเป็นปลาแต่ว่าข่อยคิดว่ามันเป็นปลาโด
บอก
เพราะว่าปลา
พอกันนึกว่ามันเป็นปลาใหญ่ปลาใหญ่
เพราะว่าปลาสูตรมันน่าจะโตนะนะ
บอกคนนึกว่าเป็นปลานกเขาปลาอย่างไปคนเดียว
ตำตึงเลือดนอกมากิน ปลาปักเป้าปลาปักเป้าปลาสูตรใหญ่พี่น้อง
ไอ้ทายท่านบอกตอนที่ว่ามันมันยกอ่ะ
นะท่านนี่ อันนี้เห็นหรือไม่เห็นแล้วข้าตะตกใจพูดพูดมันไล่เห็นมันนะมันไล่ปลาเนี่ยนะ ปลาสูตรเนี่ยนะมันสิมาเข่าสะดวกนี่นะพี่น้องต้องให้เก่า ให้เก่ามาจ้า
มาแล้วครับผมพี่น้องใจเย็น